นะครับ หลังจากที่เฮาออกจากบ่อน้ำผุดแล้ว เฮาก็จะมุ่งหน้าไปทางน้ำตกชะโนดครับพี่น้องครับ แต่ว่าหนทางครับ เป็นคือจั่งหนทางไปไฮ่ไปนาเพิ่นธรรมดานี่แหละครับ แต่ได้สอบถามชาวบ้านแล้วเพิ่นบอกว่า มาฮอดนี่ก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แต่เฮาต้องเลี้ยวขวาซะก่อนนะครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปนี่บ่ เอา อันนี้ขวาบ่ แม่นบ่ เออ เอา เลี้ยวขวา โอ้ สับสนระหว่างซ้ายกับขวาครับ <laughs> โอ้ มาสอดใส่เนาะ บาดนี้พี่น้องเอ้ย มาถึงแล้วครับ น้ำตกชะโนดนะครับ เราก็จะมาหาที่จอดรถก่อนนะครับ อุ้ย อุ้ย เสียงน้ำตกจริงด้วยครับ โอ้โหย
ลงอาบน้ำมาจาก
ซิกเนเจอร์ที่เราค้นพบโดยบังเอิญนะครับ คือหมู่เฮาพากันมาเที่ยวที่บ่อน้ำผุดครับ แล้วก็เพิ่นบอกว่ามันมีน้ำตกชะโนดนะครับ อยู่บ้านหนองแวงครับ ตำบลหนองแวง อำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ ตอนนี้กบสายป่าพาพี่น้องมาเลาะธรรมชาตินะครับ โอ้โหย นี่ก็คือ เดือนพฤศจิกายนครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็ออกหนาวๆครับ โอ้โหย นี่ครับ ซิกเนเจอร์เลยนะครับ เพราะว่าจะมีสะพานใหม่ครับ โอ้ย สะพานรักสารสิน ให้เฮาย่างผ่านไปนะครับ จึงนี่นะครับ เราก็จะเดินไปแบบนี้เลยนะครับ เออ เฮ้ย สวย อุ้ย สวยมากเลยครับพี่น้องครับ ดูครับ เนี่ย เป็นน้ำตกน้อยๆ แต่จะมีน้ำไหลตลอดปี เพราะว่าน้ำตกเพิ่นจะไหลมาจากบ่อน้ำผุดนะครับเนาะ โอ้โหย สวยครับพี่น้องครับ สวยครับ โอ้ พาผู้สาวมาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีผู้สาวก็ลองเบิ่ง พาผู้สาวมาลองเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โหย สวยครับ สวย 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 เย็นสดชื่นเลยนะครับ เฮ้ น้ำตกของแท้ครับพี่น้องครับ เอ้ย สวยครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้ครับผมกบสายป่าครับ ได้อยู่ที่น้ำตกชะโนดครับ บ้านหนองแวง ตำบลหนองแวง อำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับเป็นวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ครับ ฤดูหนาวครับพี่น้องครับ แต่ว่า นี่ครับ น้ำตกแท้ๆครับพี่น้องครับ น้ำตกของแท้แน่นอนครับ น้ำใส โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ แบบนี้นะครับ โอ้ย สวยครับพี่น้องครับ น้ำตกบ่ใหญ่นะครับ แต่สวยนะครับ สุดยอดนะครับ สะพานรัก สะพานพอดรักครับ พาผู้สาวมาพอดรัก โอ้
มันจะเด้ง เด้งดีขนาดเลยสะพาน
ครับ โอ้ย สุดยอดครับ สุดยอดครับ ไป ย่างมาจากสะพาน ผมบอกเลยครับพี่น้องครับ มันได้ฟีลอีหลีนะครับ มันเหมือนกับเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ โอ้ แล้วก็ยังมีต้นมะเดื่อ ต้นอะไรแบบ คือเพิ่นบอกว่าน้ำอยู่นี่ไหลตลอดปีนะครับพี่น้องครับ ไหลตลอดปี เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมกบสายป่าได้มาเห็นครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามัน Amazing ครับ Amazing มากๆ เลยครับ เพราะว่า ยามนี้นะผมบอกเลยนะว่า มันเป็นไปบ่ได้ครับ ที่จะมีน้ำตก แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าน้ำที่ไหลมาเนี่ย เป็นน้ำจากบ่อน้ำผุดครับ แล้วก็ไหลลงมาที่น้ำตกชะโนดนะครับ ที่นี่ก็คือบ้านหนองแวงครับ ตำบลหนองแวง อำเภอน้ำสม จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ เฮ้ย มืด มีชิงช้าพร้อม ให้เราโหนได้ครับ
โหนแล้วตกน้ำแฮ่งสิคักเด้อ <laughs> กันโหนตกน้ำมันจะได้วิวคักเด้อ บ่ขาดดอก เสือกมันอยู่
อ่ะ ดูนะครับ เดี๋ยวเราเอาสัมภาระออกก่อนนะครับ
เผื่อตก
เผื่อเวลาเราโหนแล้วเกิดเราตกน้ำนะครับ เกิดเชือกขาดนะครับ เนี่ยครับ เผื่อเราตกน้ำนะครับ เราจะได้ไม่เปียกนะครับ โอ้ย
ต้องลองรอบสอง
โอ้ยเพี้ยน ตากล้องลองไหม
โอ้
ฮะ โอ้ ตากล้องไม่ใจไม่ถึงนะครับ โอ้โห ไม่ครับ เพราะว่าผมน้ำหนักตัวผมครับ 80 กิโลนะครับ โอ้ สุดยอดเลย เบิ่งบ่าวไพศาลเราออนซอนน้ำตกไหม เราบ่เคยเห็นน้ำตกจักเทื่อ ได้ครั้งแรกเราได้ออกจากบ้านเนาะ ให้เจ้าอันครั้งแรกว่าเดี๋ยวเจ้าเคยมาเห็นไหม บอกเมียหาก็ให้ออกบ้านบ่ โอ้ย ไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำ โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ คือแบบ เนี่ย ตั้งแต่มาเป็นครีเอเตอร์ครับ จังได้ออกมานอกบ้าน ปกตินี่ไปเฮ็ดหยังก่อน ไปหาปลาบ่ โอ้ย นี่ เออ เอาไว้ว่ามันไปลงน้ำตกให้พี่น้องเขาเบิ่งด้วยเนี่ย บ่าวไพศาล เอฟซีบอกว่า อยากให้เจ้าไปโหนเชือกคือกบสายป่าว่าซั่น
ร่างกายบ่พร้อมครับ
โอ้ย ขี้กาก
ร่างกาย